เจริญธรรมค่ะ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ก็ชื่อเด็กชายอนันต์พงษ์พัวครับ ชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับ
น้องอยู่ชั้นอะไรล่ะคะ
มสองครับ
น้องสองแล้วได้มาฝึกเป็นตากล้องตั้งแต่ชั้นอะไรคะเนี่ย
ก็มหนึ่งเทอมสองครับ
อืมแล้วรู้สึกยังไงหรือว่าได้อะไรจากการทำหน้าที่ตรงนี้บ้าง
ก็ได้ฝึกฝีมือหลายอย่างครับ ได้อยู่กับเทคโนโลยีครับ แล้วก็ได้ช่วยงานพ่อท่านด้วยครับ
แล้วน้องคิดยังไงถึงได้เลือกมาทำงานตรงจุดนี้อะคะ
ก็คิดว่ามันได้ความรู้หลายอย่างครับ ก็ได้ฟังข่าวด้วยได้ เอ่อได้ฟังธรรมะจากรายการพ่อท่านด้วยครับ
แต่ส่วนตัวคือทำหน้าที่เป็นตากล้องโดยตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วในงานตลาดไอเดียเนี่ยค่ะได้รับการทำงานอยู่ตรงโซนไหนหรือจุดไหนบ้าง
ก็ทำงานอยู่ในสตูดิโอครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะหรือภูมิใจไหมในการทำหน้าที่สื่อ เอฟ เอ็ม ที วี ที่เราเป็นสื่อเล็กๆแบบนี้เราเราไม่มีเงินเดือนอะ
ก็ภูมิใจครับได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพ่อท่านเผยแพร่ศาสนาครับ ครับ
ถามนิดนึงแล้วเหนื่อยไหมคะทำงานตรงนี้ต้องทำงานกี่โมงถึงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เหนื่อยครับ แต่ยังไม่สู้คนอื่นเขาหน่วยเหนื่อยกว่าเราครับ ยังมีคนเหนื่อยกว่าเราอีกเยอะครับ
แล้วในงานปีใหม่เนี้ยเราเริ่มทำงานกี่โมงถึงกี่โมงได้พักตอนไหนได้อะไรอย่างเงี้ยคะ
ก็เริ่มตั้งแต่ตีห้าครับ จนมาเรื่อยๆถึงบ่ายหนึ่งเนี่ยครับ ถึงจะได้พัก
แล้วเราเวลาไหนทานข้าวคะนี่
อ๋อก็จะมีช่วงพักอยู่ประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
อืม
สิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงก็เอามาทำงานต่อครับ
โอ้โหก็คือกินข้าวตอนสายเลย
ครับ
อืมโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือห้อง on air ของทีมบ้านราชค่ะเดี๋ยวเราไปรู้จักผู้ทำงานเบื้องหลังกันค่ะเจริญธรรมค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ผมก็ชื่อเด็กชายพิยธรรมเกตกลมครับ ชื่อเล่นชื่อเอื้อครับ
น้องได้รับหน้าที่ทำอะไรคะในทีมสื่อบ้านราช
ก็เป็นตากล้องสตูดิโอครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาทำงานตรงจุดนี้คะ
ก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้มาทำงานตรงนี้ครับ
แล้วในงานปีใหม่ตลาดอาริยะเนี่ยค่ะเราได้มีการแบ่งหน้าที่กันยังไง
อ๋อ ก็ส่วนผมทำงานก็ตั้งแต่ หกโมงเช้าครับ ถึงบ่ายสองครับ ก็ที่เหลือก็เป็นเวลาพักครับ
แล้วภูมิใจไหมคะกับการทำงานตรงจุดนี้
ก็ภูมิใจครับ
อยู่ชั้นอะไรคะนี่
ตอนนี้ก็อยู่ชั้นมสองครับ
แนะนำค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ผมชื่อเจโตครับ
อยู่ชั้นอะไรคะ
มหกครับ
อยู่ม หก แล้วแล้วในทีมสื่อบ้านราชได้รับหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ผมทำงาน switching ครับกับ ควบคุมรายการกับปลั๊กครับ control ครับ
switching อ่าแล้วในงานตลาดปีใหม่อาริยะเนี่ยค่ะได้ทำ switching ตรงจุดไหนหรือว่าแบ่งงานกันยังไงอะไรเงี้ย
ทำงานก็ตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้จุดเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับในสตูครับผม
แล้วข้างนอกเขาก็จะมีทีมถ่ายทอดสดแยกออกไปอีกใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างหรือได้อะไรจากการทำงานตรงจุดนี้คะ
ครับผม ก็รู้สึกว่าทีมงานก็เยอะดีครับอยู่นี่ นั่งด้วยกันสี่ห้าคนก็อบอุ่นดีครับมีท่านสมณะอะไรช่วยเหลือตลอด ครับ
ค่ะพี่อยากทราบความในใจรู้สึกยังไงเกี่ยวกับสื่อ FMTV เพื่อมนุษยชาติของเราที่เป็นสื่อเล็กๆ แล้วก็แต่ละคนทำงานไม่มีเงินเดือนเลยอย่างเงี้ย
เขาก็ประทับใจทุกคนนะครับ เพื่อนๆว่าจะเป็นก็อยู่แค่ม หก เองครับ ก็ประทับใจทำงานช่วยกัน ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะได้รู้จักกับทีมงานเบื้องหลังของ FMTV แต่ละคนแล้วก็รู้สึกว่าสมกับสโลแกนของ FMTV นะคะ ที่ว่าทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริงค่ะ ค่ะ แล้วก็ถึงแม้ FMTV ของเรานะคะ จะเป็นเพียงสื่อเล็ก ๆ ที่ไม่ได้มีเงินทุนอะไรมากมายนะคะ แต่พวกเราก็ทำงานกันอย่างเสียสละค่ะ ซึ่งผู้ทำงานแต่ละคนก็คือทำงานศูนย์บาทค่ะ ไม่มีเงินเดือนกันแต่ละคน แล้วก็ทำงานกันด้วยใจจริง ๆ ค่ะ และนี่ก็คือเก็บตกเบื้องหลังของทีมงาน FMTV ผู้รายงานบรรยากาศความจริงของทีมงานตลาดอาริยะปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ